ณใจกลางเมืองกรุงเทพที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและสีสัน มีฮิปโปตัวหนึ่งที่ไม่เหมือนใคร ชื่อว่าฮิปโปปุ๊กปิ๊ก ฮิปโปปุ๊กปิ๊กไม่ได้ใช้ชีวิตนอนแช่น้ำโคลนสบายๆ เหมือนฮิปโปตัวอื่นๆ แต่กลับมีความฝันอันยิ่งใหญ่ ที่จะเป็นคนขับรถตุ๊กๆ วันแรกที่ฮิปโปปุ๊กปิ๊กเริ่มงาน ทุกคนต่างตกตะลึงกับภาพที่เห็น ฮิปโปตัวอ้วนกลม เบียดตัวเข้าไปในรถตุ๊กๆคันเล็กๆ ที่ดูเหมือนจะพร้อมจะพังได้ทุกเมื่อ แต่ไม่ว่าจะเป็นความทุลักทุเลแค่ไหน ฮิปโปปุ๊กปิ๊กก็ไม่เคยยอมแพ้ เขาเรียนรู้เส้นทางต่างๆ ในกรุงเทพได้อย่างรวดเร็ว ราวกับมีแผนที่อยู่ในหัว และเริ่มสร้างชื่อเสียงในฐานะคนขับรถตุ๊กๆ ที่ทั้งแปลกและน่ารัก ลูกค้าของฮิปโปปุ๊กปิ๊กมีตั้งแต่เด็กนักเรียนที่กำลังจะไปโรงเรียน ไปจนถึงนักท่องเที่ยวที่อยากสำรวจเมืองเก่า ฮิปโปปุ๊กปิ๊กไม่เพียงแค่พาผู้โดยสารไปถึงที่หมาย แต่ยังสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับทุกคนเสมอ เสียงหัวเราะดังลั่นทุกครั้งที่รถตุ๊กๆ วิ่งผ่านถนนที่เต็มไปด้วยการจราจรติดขัด ฮิปโปปุ๊กปิ๊กยังชอบที่จะเล่าเรื่องราวสนุกๆ เกี่ยวกับสถานที่ที่ผ่าน ทำให้การเดินทางแต่ละครั้งกลายเป็นประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร แน่นอนว่าการขับรถตุ๊กๆ ไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไป ฮิปโปปุ๊กปิ๊กต้องเจอกับปัญหารถเสียบ้าง หรือต้องเบียดแทรกไปในซอยแคบๆ ที่ดูเหมือนจะไม่สามารถไปได้ แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความคิดเชิงบวก ฮิปโปปุ๊กปิ๊กก็สามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างไปได้ ในที่สุด ฮิปโปปุ๊กปิ๊กก็กลายเป็นคนขับรถตุ๊กๆ ที่โด่งดังที่สุดในกรุงเทพ เรื่องราวของเขาถูกเล่าขานไปทั่วเมือง และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร หรือมาจากไหน คุณก็สามารถทำตามความฝันของคุณได้ ตราบใดที่คุณมีความมุ่งมั่น และความกล้าหาญที่จะเริ่มต้น หากคุณเคยมาเที่ยวกรุงเทพ แล้วได้เจอรถตุ๊กๆ ที่ขับโดยฮิปโปตัวหนึ่ง อย่าลืมทักทายเขา เพราะนั่นอาจจะเป็นฮิปโปปุ๊กปิ๊ก ฮิปโปที่ทำให้ถนนในกรุงเทพเต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้ม